สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชค ก็ได้ยินข่าวว่าน้องฟ้าเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่า ผู้เฒ่ามาขอกินน้ำค่ะ ขอกินน้ำน้องฟ้าเพิ่นก็ตักให้กินค่ะ แล้วผู้เฒ่ากินแล้วก็ยื่นขันให้เพิ่นค่ะ น้องฟ้าก็เลยแนมเบิ่งในขัน เห็นโตเลขแดงจึ่งครึ่ง3โตเต็มๆเลยค่ะ นุชน้อยได้ยินแบบนั้น ก็เลยบ่พลาดที่สิพาท่านผู้ชมมาติดตามความฝันของน้องฟ้ากันค่ะ ว่าเรื่องราวของความฝันของน้องฟ้านี่ สิเป็นไปเป็นมาแบบใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้า
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้ยินข่าวว่าน้องฟ้าฝันดีค่ะ นุชน้อยนำโชคก็เลยสิพาท่านผู้ชมมาติดตามความฝันของน้องฟ้าค่ะ ก็อยากรู้เรื่องราวความฝันของน้องฟ้าว่าความเป็นไปเป็นมาแนวใดน้องฟ้าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ มื้อคืนเนาะค่ะ ฝันว่า ผู้เฒ่า เพิ่นย่างผ่านมาหน้าบ้าน ในความฝันก็นอนอยู่
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นใส่นะจ้ะ
ค่ะ
น้อย น้อย แม่ใหญ่ขอกินน้ำแหน่ แม่ใหญ่หิวน้ำ ก็ลุกไปหน้าบ้านก็เห็นเพิ่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ตักน้ำให้เพิ่นกินน่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าหิวน้ำก็ตักน้ำให้เพิ่นกิน ก็ยื่นขันให้เพิ่น พอเพิ่นกินเสร็จ เพิ่นก็ขอบคุณหลายหลาย น้อยเอาน้ำให้กินเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ยื่นขันให้จ้ะ เพิ่นก็หายวับไปกับตาค่ะ
ค่ะ เพิ่นมากับไผคะ
มาผู้เดียวค่ะ
มาผู้เดียว
แม่นค่ะ ผู้เฒ่าผมขาวขาวจ่อยจ่อย
ค่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้เฒ่าผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
พอเพิ่นยื่นขันให้แล้ว เพิ่นก็หายวับเนาะค่ะ
ค่ะ
ผัดมาเบิ่ง ในขันค่ะ เห็นเลขตัวแดงจึ่งครึ่งค่ะ
ค่ะ
สามตัวเค็งๆเลยค่ะ
ค่ะ เห็นตัวใดคะน้องฟ้า
307ค่ะ
307เนาะค่ะ
แม่นค่ะ สามตัวเลยจ้ะ
จั่งใดต่อคะบัด
ในความฝันก็สะดุ้งตื่นค่ะ ก็ได้เลขก็สะดุ้งเลยค่ะ
ค่ะ ความฝันน้องฟ้า บัดนี้คุณยายเพิ่นย่างมาบ่คะย่างมานำทางผู้เดียวบ่คะ
แม่นค่ะย่างมานำทางค่ะ เพิ่นเอิ้นใส่อยู่หน้าบ้านน่ะค่ะ เพิ่นร้องบอกว่าหิวน้ำ
ค่ะ
ก็เลยตักน้ำให้เพิ่นกิน พอเพิ่นสิไปก็เห็นเลขในขันน่ะค่ะ
ค่ะ
ในความฝันเพิ่นก็หายไปหนูก็ตื่นพอดีน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับความฝันของน้องฟ้าก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
จ้า
ค่ะก็ขอบคุณน้องฟ้าหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันของน้องฟ้ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องฟ้าค่ะ ความฝันของน้องฟ้าเพิ่นว่า เพิ่นเห็นผู้เฒ่าค่ะย่างนำทางมาขอกินน้ำค่ะ น้องฟ้าเพิ่นก็ตักให้กินค่ะ ตักให้กินแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยยื่นขันส่งให้น้องฟ้าค่ะ น้องฟ้าเพิ่นก็เลยแนมเบิ่งในขันค่ะ เห็นตัวเลขสามตัวแดงจึ่งครึ่งค่ะ ตัวเลขความฝันของน้องฟ้าที่ผู้เฒ่าเพิ่นให้มาค่ะ 307 งวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของน้องฟ้ากันทุกคนเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ